ได้เวลาหิวข้าวว่าซั่นเฮ็ดหยังกินวะเนี่ยง่ายๆนึกถึงเฮ็ดงานเมื่อยๆพี่น้องอยากซดน้ำแต่ว่าอยากกินแบบลาวๆอีสานเฮานี่โครงไก่อ้าวโครงไก่ใส่กับอะไรพริกนี่ตำหยาบๆพี่น้องใส่หอมแดงอืมพริกนี่เอาตามที่เจ้าของมักเผ็ดเด้อแล้วก็ตะไคร้ลงพี่น้องคั่วพร้อมกันเลยโครงไก่นะคะอ้าวกินประหยัดแท้เป็นแบบว่านึกอยากพี่น้องบ่ได้หวังจะกินเนื้อแต่เอาน้ำขาวเขานะคะคั่วพี่น้องหอมอืมคั่วโคเรโคเรเฮาสิบ่ใส่น้ำมันเพราะหยังโครงไก่เขาก็มีความมันของเขาอยู่แล้วนะคะนี่ค่ะคั่วเร่งไฟก่อนจักหน่อยพี่น้องครับฝนก็ตกลิ้นเด้โอ้ยได้บรรยากาศบรรยากาศ <laughs> หิวเด้นี่ค่อยฟ้าวเฮ็ดนี่เออคันบ่หิวกันเฮ็ดกินก็ก็บ่แซ่บป๊าดโครงไก่ตัวเดียวเลยโครงเดียวเด้พี่น้องได้บักหลายหนึ่งสิเฮ็ดหยังโอ้ยนานบอกแล้วน่ะแกงหน่อไม้ส้มพี่น้องเออเอาโครงไก่นี่เป็นน้ำคาวนะอุ้ยหอมเลยพี่น้องตั้งแต่ใส่เครื่องกับขวางสิก็หอมแล้วแหมอืมนะเดี๋ยวอีกสักครู่เด้อพี่น้องเด้อเวลาขัวก่อนขัวให้เพิ่นได้เอนี่โตก่อนเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งอีกทีนึงเนาะอืมหอมเลยพี่น้องไก่ได้แล้วไก่ได้แล้วโอ้ได้ที่แล้วพี่น้องอืมเอาหน่อไม้ส้มล้างปั้นแล้วเรียบร้อยหน่อไม้ส้มก็เฮ็ดเองเด้พี่น้องบ่ได้ซื้อเด้อืมเฮ็ดไว้นี่แหละค่ะเป็นแบบว่าเอาเฮ็ดเป็นมาแต่ใดล่ะพี่น้องเอาคือเฮ็ดเป็นโอ้ตั้งแต่เกิดได้ใหญ่มาพ่อแม่ก็พาเฮ็ดจั่งซี้กินเนาะพี่น้องนั่นแหละเราก็คิดอยากกินแบบอาหารที่เราเคยได้อยู่ได้กินมาแต่เล็กแต่น้อยเนาะพี่น้องพู้นหอมห่วยห่วยหน่อไม้ส้มอ่อนอั่วรั่วว่าเราเฮ็ดเองพี่น้องเอ้ยอืมเดี๋ยวขอคนโคเรโคเรจากข้าวแล้วก็เอาน้ำเหยาะเนาะพี่น้องเออผู้ใดมักซดน้ำหลายๆก็ใส่หลายผู้ใดอยากเป็นพ่ออเจาะก็ใส่ได้เนาะรับข่อยเด้อพี่น้องสำหรับข่อยข่อยต้องได้ซดน้ำโกกๆเด้มันค่อยสิส่วงเออใส่แบบว่าได้ซดน้ำโกกๆนี่โอ้ยเร่งแก๊สก่อนเด้อบัดนี้พี่น้องฝนตกว่าสิใส่ฟืนล่ะพอดีฝนตกอืมสะใจไปเลยว่าซั่นโอ้ยเอาอีกอือพอ ได้ที่แล้วพี่น้อง เดือดบึบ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 แล้วหอมห่วยห่วยพู้นน่ะ อืมว่าซั่นบ่ะปรุงเลยว่าซั่นบ่มีหยังมากมายพี่น้อง น้ำปลาแดกปลาร้านัวๆนี่ล่ะลงก่อนโอ้ยปลาแดกตอนบ่ได้เอาตอนลงเด้อสิเอาแต่น้ำลงก่อนมื้อนี้หิวแล้ว อืมบ่ได้กรองตอนได้เอาน้ำเนี่ยปาบ โอ้ยเอาแค่นี้ก่อนว่าซั่นอย่าใส่หลายว่าซั่นมันสินัวโพดซั่นโอ้ยของแซ่บของนัวเนาะพี่น้อง อ่ะ ชูนี่เอาลงไปเออว่าซั่นประมาณนั้นก่อนเนาะพี่น้องใส่หน่อยแซ่บหน่อยคือตำราเพิ่นว่าใส่หลายแซ่บหลายว่าซั่น อ้าวรสดีสักหน่อยเออนั่นแหละ แค่นี้ก่อนพี่น้องยังบ่ได้ใส่น้ำปลาเพราะว่า อ่าหน่อไม้ข้อยข้อยเป็นคนบ่กินเค็มเนาะเอาบอกก่อนผู้เพิ่นกินเค็มเพิ่นก็ซุซุซุน้ำปลาใส่อีก เออก็อันนั้นก็แล้วแต่เนาะปรุงตามชอบเนาะพี่น้องอืมปาดสักพักหนึ่งว่าซั่น ฟดเดือดบุ๊บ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 อืม ปาดพี่น้องหอมห่วยห่วยบัดนี้มีอีกเด้สิใส่ความหอมเข้าไปอีกเด้ค่อยสิเป็นอีสานลาวบ้านเฮาเนาะพี่น้องเอาซิมก่อนแนวซั่นเอาซิมซิมซิม ปาดจีโจ้ซั่น โอ้ยโพดโพแซ่บนัวแซ่บนัว เอาใส่หยังว่าซั่นเอาจักหน่อยแหน่ว่าซั่นแซ่บนัวตัวข่อยตีซั่นเอาน้ำปลาจักหน่อยก็ได้ <laughs> ปีดเปี้ยวเอา บ่ตัวบ่ตัวส่ำนั่นล่ะของแซ่บของนัวอีสานบ้านเราใบแมงลักภาษาไทยบ้านภาษาอีสานเนาะอีตูพี่น้องปึ๊บพุ่นน่ะโอ้ยหอมทะลุจอเราพี่น้องเอ่ย ทะลุไป สามบ้านแปดบ้านว่าซั่นโอ้ยเขาบ้านใกล้กันดอกหว่าอืม บ้านข่อยมันไกลกะสิเออทะลุจอไปแล้วกันเนาะคนโคเรโคเรโคเรเอ้ยปิดแก๊สไปเบิ่งในถ้วยกันเตรียมซดน้ำโกโก้พี่น้อง เว้าภาษาบ้านเฮาเด้ออย่าด่ามากันเด้อพี่น้อง ชอบก็กดไลค์ใช่ก็คอมเมนต์ว่าซั่นเอาแชร์ก็ได้บ่ว่ากันเดี๋ยวเราไปเบิ่งในถ้วยเว้าหลายว่าซั่นว่าเอาไปอยากซดแล้วพี่น้องเสร็จแล้วใส่ถ้วยเสร็จสรรพเรียบร้อย แจ่วอืม นั่นแหละค่ะพี่น้องข้างๆมาได้เวลาซอยเราพี่น้องแซ่บๆนำกัน ขออนุญาตซดโกโก้กินข้าวก่อนเด้อพี่น้องเฮ็ดงานเมื่อยๆจังซี่ล่ะพี่น้องส่วงวะส่วงวะ อืม ขออนุญาตกินก่อนเด้อพี่น้องเด้อมาแซ่บนำกันอีกคือเก่าพี่น้องตามสไตล์ คนแกงข่อยเนาะครัวบ้านๆอาหารอีสานที่เฮาเคยอยู่เคยกินเนาะพี่น้องซดน้ำส่วงวะอีกแล้วเฮ็ดงานเมื่อยๆขอบคุณที่เข้ามารับชมเด้อพี่น้องเด้อ